ณเดชน์ไม่ใช้กลอ่ะ เอ้ยณเดชน์ไปดูบีดีกว่า
เดี๋ยวผมไปอยู่บีก็ได้ครับ
ตอนนี้อยู่กับเพื่อน
ถ่ายวิดีโอไว้เลยนะเผื่อชนะ ถ้าชนะได้เราได้โม้ลงถูกไงพรุ่งนี้
ถ่ายวิดีโอมันชอบแหลกนะหรอกเอ้ยมันแหลกป่ะ เฮ้ย ป๋าเบิร์ดก็แหลกอยู่ เฮ้ยแหลกแหลกแหลกระเบิดสองลูกเลย
ให้มันมาถ่ายไว้ยังถ่ายไว้ยัง เฮดทิกเฮดทิก
นี่เห็นเขาโหดหน่อยถ่ายไว้เลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้อ
อันนี้ยังไม่หายแหลกเลยเนี่ย
อย่าให้เจอเดี๋ยวโยนระเบิดใส่ตัวเองโชว์ไหม
จัดเลยจัดเลย
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ถ่ายไว้นะถ่ายไว้เราจะมีเรื่องคุยกันพรุ่งนี้
<laughs>
ถ้าคุณไม่ถ่ายพรุ่งนี้คุณจะไม่รู้เรื่อง
Go, go, go! Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Headshot. Chain headshot.
เฮ้ยยาวยาวเอ้ยไม่ใช่ บีบอลแล้วบีบอลแล้วเฮ้ยณเดชน์หาเปลี่ยนปืนเร็ว ไปบีเนี่ย
มันอยู่ไหน
ย่องไว้ย่องไว้ เก็บเสียงหน่อยเก็บเสียงหน่อย
ไอ้ยา
โอ้ยถ่ายยัง
สวย
ไอ้ยา
ถ่ายยัง อย่าทักอย่าทักอย่าทัก เดี๋ยวจะไปอย่าทัก
<laughs>
Okay, let's go.
Helmet protection.
สามแยกสามแยก
เฮ้ยถ่ายไว้ยังถ่ายไว้ยัง
ถ่ายไว้ยังถ่ายไว้นะทุกคน อยากเคลียร์แล้วอยากเคลียร์แล้ว
เอ้า
เอบนเอบนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
<laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย
ผู้การเฝ้าบีเลยผมอยู่เอผมอยู่เอ
ไอ้ยา
ถ่ายยังโอ้โห
โอ้ยนำห่างนำห่าง
เอา เดี๋ยวแชร์มาด้วยนะเดี๋ยวจะลง YouTube ให้ด้วย
Okay, let's go.
เฮ้ยเดี๋ยวลงด้วย
เอาลงเลยเอาลงเลย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แล้วก็แชร์ในเฟซให้เพื่อนดู เล็งรออยู่ครับพี่ผมเล็งไว้อยู่พี่เบิร์ต ถ้ามันโดดมามันก็อันนั้นอยู่แล้ว
อย่างนี้แท่นี้นอนเลยปาระเบิดสูตรมาเนี่ย
เดี๋ยวผมเล็งไว้อยู่ ระวังสามแยกเข้ากัน
Helmet protection.
สามแยกสามแยก
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบแรกไม่เป็นไรถือว่ามันฟุก
<laughs>
Okay, let's go.
เอากันใหม่เอากันใหม่มันน่าจะมายาวเยอะเดี๋ยวผมดูเส้นเองให้ พี่มาพี่อมออกเลยเดี๋ยวผมเล็งให้ตรงนั้นน่ะ กันทางยาวอย่างเดียวอะ ยาวกว่าเอบน
โอ้ยแม่งยังแม่นอ่ะยาวอ่ะ ระเบิดระเบิดเอ้ยเฮ้ยอย่าให้มันเอาคืนดิมันเหลือ4
โอ้ย
คนเองนะ
มันเข้ามาแล้วพี่
Bomb has been planted.
มันมายาวอะยาวมามากอะยาวยาวอะ
All right, let's move out.
เดี๋ยวต้องมาปิดเกมยาวซะแล้ว
เดี๋ยวได้เน่เดี๋ยวอยู่เอง กูระเบิดสูตรหน่อย
ยาวลงยาวลง
แค่นี้
ดินมาดิน
ดินไปไหน
ไปฐานมันไงไปยิงตูดมัน มันอยู่ฐาน นั่นน่ะนั่นน่ะพี่เบิร์ดตรงนั้นเนี่ย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วอยู่ในโซนห้องนั่นแหละ สองตัวสองตัวตัวเดียวตัวเดียว ไปยาวลงไปยาวลงเอายาวปลอดภัยนั่นแหละ
โอ้แตก เฮ้ยเอามันเอามันเอามัน
เอามันเอามันตัวเดียวตัวเดียวเย็ดเค
Double kill.
ไอ้ยา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮดที่คือถ่ายไว้ยัง
All right, let's move out.
เดี๋ยวรู้เลย โอ้ยยาวยาวมายาวแล้วโอ้ยมายาวมาเร็วมากเลยยาว
ระวังหลัง ชิบหายแล้วไง เฮ้ยมาไงวะเนี่ย แต่ตั้มไงแต่ตั้มตาย
เออ เอาใหม่เอาใหม่ถือว่ามันฟุก
Okay, let's go.
เฮ้ยยาวเยอะยาวเยอะยาวเยอะ
ถล่มยาวเลยงั้นน่ะ
สี่ตัวยาวสี่ตัว
เลือดมันซิบแล้ว
ปะแม่งเลยตัวเดียวปะทะแม่งเลยตัวเดียว
<laughs>
ยาวลงยาวลง
ทางอื่นแน่นอนทางอื่นแน่นอน
ยาวลงยาวลง อยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหน
โอ้ยสไนด้วยจัดเลย
โอ้ยถ่ายไว้ถ่าย
Blue team win.
ชนะ
ไว้ถ่ายไว้ดู
แบบขาดลอยเลยอะ
โอเค